หลุดหลุดหลุด
มันไม่หลุดนะโอเค
Stream กำลังกลับมาครับเฮีย
โอเคครับ
กลับมาแล้วเฮียกลับมาแล้ว stream ผม
โอเคโอเค
แม่งเอ้ย พอจะ stream ทีไรเน็ตไม่ตอนไม่ stream อะเน็ตกูไม่หลุดไม่ไม่มีเฮียอะไรเกิดเลยนะ กูอยู่ยาวชิบหายเลยแต่พอ
อืม
stream เนี่ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเป็นคุยเลยก็มาดู
มัน stream ด้วยหรือเปล่ามันเลยหลุดอะไรอย่างงี้
เออพอพอมัน stream ถ้าถ้าถ้าคอมเรามันไม่แรงขนาดนั้นพอมันก็มีโอกาสหลุดได้
เนี่ย
อ๋อนี่ไงเจอแล้วไอเจใน Shopee อ่ะอีกใบหนึ่งมันเป็นเกรดสอง
ไปเท่าไหร่วะ
อยากเล่นโอมิว่ะ
อีกใบหนึ่งมัน มันคือ ตัวเฮียอะไรวะ
เฮียวาโลจะเล่นแล้วเรียกผมอ่ะ
ได้ได้ได้รอ
ไม่รู้
แวะ
รอรอยมาร์คเข้าตอนเนี้ย
ไม่อยู่ในเลยหรอก
โอเคโอเค
น่าจะเป็นของไอ้นั่นน่ะของแมกโนเลียของแมกโนเลีย
<laughs> บอกมันช้า
สาวน้อยแห่งการปลุกใจเลยเนี่ยไม่กูไม่รู้จัก
อืม
แต่หมดใน Shopee ขายใบละร้อยยี่ไม่มีอันนี้ด้วยว่ะ
โอ้ย
อันนี้คือมึงอยากซื้อใช่ไหมหรือมึงอะไร
คือกูต้องการหาคนเอ้ยเออเออว่ะ
เจอใน Shopee ไอ้นี่
ไม่ใช่มัน ต้องเป็นสีม่วงเออกูขอโทษกูกูผิดอันโทษโทษโทษ
ฮะอะไร
มัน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 ต้องเป็นไอ้นั่นมันมันต้องเป็นสีม่วงกูลืมไปว่ากูไม่ได้หาสีเขียวกูหาสีม่วงกูลืม
เด้งอยู่วะ
ใน Shopee ร้อยห้าสิบอ่ะ
เออกูกูกูต้องการสีสีม่วงเพื่อนไม่ใช่สีเขียว
อ่าอ่า มีด้วยเหรอวะสีม่วง อ๋อนึกออกแล้ว
มันมันมีใบอื่นบ้าง
มีอยู่แต่มันเป็นเกรดสอง
อ๋อแล้วแล้วเกรดหนึ่งอ่ะไอ้
เทค เทคมันขอนึก ก่อน เทค ได้มั้งน่าจะไม่ผิดอะเทคน่าจะ counter charge ได้ที่เหลือจำไม่ได้แล้ว
เอาแล้ว เอาไหม เอาไหมเฮีย
เดี๋ยวขอเปิดในกลุ่มเช็คแป๊บ
เฮียไหม
อืม
เฮียครับเฮียไหมครับเฮีย
แต่เห็นนานแล้ว
ไม่ตอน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 นี้กูต้องการนั่นกูต้องการสีม่วงกูจำผิด
เฮียไหม เลือดเลือดเลือด
ลืมไปว่ากูหาสีม่วงกูไม่ได้หาสีเขียว
<coughs>
ไอ้มาร์คมึงเข้ายังเนี่ย
เบาได้เบา
นานจังวะไอ้มา
กำลัง
เชิญไปแล้ว
ไอ้มึงเข้าเฮียเลยนานจังวะเป็นบ้าไปแล้วมามาพร้อมละพร้อมละ
ก็เพิ่งเพิ่งเปิด เอ้ยการ การ การเพิ่งเปิดคอมมันก็อย่างนี้แหละ
กดเลยกดเลยกดเลยการ์ดการ์ดมาแล้วการ์ด การ์ด
อ้าวเด้ง
การ์ด
ครับครับครับเฮียเอา
แป๊บนะ
ฮัลโหล
เฮียเอาเลยครับเฮีย
โอเคมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยครับ
เฮียเรียกเฮียเลยเหรอ
ผมปักหมุด donate แป๊บ
อืม
เอาเลยเฮียเอาเลย ใจ
ไอเจแล้วดีดีเอ็นที่มึงได้กับไอ้บาร์เตอร์เบดมึงจะขายปะ
ซื้อ
เออไม่ไม่ไม่ดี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 เอ็นพี่ที่เอาสีแดงส่วนเอาส่วน
อ๋อก็คือมึงเป็นวงแชร์เหรอสรุป
ส่วน ใช่เป็นเป็นวงให้จ่ายเพิ่ม ใครจะเอาก็จ่ายเพิ่มแล้ว
อ๋อแต่สีเหลืองไม่มึงก็ไม่ได้ถูกปะ
แล้ว นะ กูไม่ได้ดินะนะนะผีเขาให้เขาเขาให้ไอ้นั่นเขาให้พนาย
อ๋อ
แต่สีแดงอะคิดคิดตังค์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับกู อืม ยิงไม่ออกเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยแต่คอมนี้กูว่ามันคนที่เขาตั้งวงแชร์กันในเฟซอะ เหมือน อะ แต่มันไอ้นั่น rate มันแปลกๆไงตรงเนี้ย ไม่ให้อะไรมาก็ไม่รู้อะ หาไม่เจอแล้วว่ะ
โอ้โห
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ๋อไม่ใช่อันนี้มันสีแดงนี่หว่า
เฮ้ยหาห้องนานจังแฮะ
อาจจะปกติก็ได้นะ
จริง จริงพี่พี่ว่าไงผมว่างั้น
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรอยู่กับประธานเจ
จริงไม่โม้อันนี้อัน่นี้น้องพูดถูก
นี
เราอยู่กันในกลุ่มประธานเจไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
คือคือประธานเจเขาจะแบกนะเว้ย
Match found.
รอดูเลย
แจกไลออดบัดดี้ผมหน่อยครับ
<laughs> ประธานเจแบกแบกอะไรไอ้ยแจกแจกไลออดบัดดี้หน่อย
พอเลย
ประธาน ประธาน
หนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
ผมเล่นไอโซนะ
หนึ่ง
ไอ้เจมันอยากเล่นไม่ใช่เหรอไอโซ่อะ
เล่นไปเถอะไม่ซีเรียสกูไม่ได้อยากเล่นดูดิ
เออ
อ๋อ
จะเล่นมาละเอ้า
ประธานประธานเจอยากเล่นอะไรอ่ะ
ประธานอยากเล่นอะไรประธานเลือกเลยครับ
ถ้าไอซ์บ็อก
เออประธานเลือกเลย
เอ
เออประธานเลือกเลยแต่แต่มี choice ให้ไม่มากเลยนะ แต่ประธานเลือกเลย
เห็นกูเลือกไหมอะ
เหลือแต่ Initiator แล้ว
ไอเชียไอเซนติเนล เอาว่ะประธานเลือกเซนติเนล
Initiator เหรอผมว่า
ไม่เซนติเนลไอ้ควาย
มีเค โอป่ะล่ะเอ้ย
มันเลือกมาแล้วท่านประธานอ่ะ
Sentinel อ่ะเอ้ย
เออกูเลือก
อ๋อมึงมึงไม่ได้คุยกับท่านประธานใช่ไหมมาร์ค
อ๋อก็คือจะเลือก
เค โอเคว่า
แล้วแต่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ก็ได้เคโอก็ได้เกโคก็ได้ได้หมดเลย
ใครเล่นตัวไหนอะ
ใช่
แล้วแต่ต้นเลย
อืม
คิวจอยครับ
ประธานเลือกคิวจอย
เคโอได้เอามาตัด skill
ไม่มีเคล
งั้นก็เราเอาเอาที่น้องถนัดถนัดเลย
ได้หมดได้หมดเล่นเลยเล่นเลย
เอออันนี้ถนัดเลยนะ
ถนัดตัวไหนเล่นตัวตัวนั้นเลย นั่นแหละ
ได้เลยไม่ซีเรียสมาก
ไม่รู้ผมจะ
กูบอกตรงๆนะกูมาเพื่อโดน
ไม่ ไอเจหาอะไรนะไม่เจอ
แสงจะเล่นรีโปว่าหรือว่าจะไปนอนเลยแล้ววันนี้ไอ้
ก็สักเที่ยงคืนอะ
ตาเนี้ยจบอะ
เที่ยงคืนคงไปนอน
กัดกัดกัด
อยากเล่น
ครับครับ
มันมันจะมีบางคนที่ระหว่างลง
อยากเล่นรีโป
rank หรือเล่นอะไรเงี้ยแล้ว stream ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วพอจบเกมอ่ะเขา เขาจะแปะ TikTok เขาไว้เว้ย
ครับ
อ๋อ
อืมนั่นแหละ พอเราเสร็จเรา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 
ไอ้เหี้ย
ใครวะ
ก็แปะ YouTube เราไว้ก็ได้
ของผมมันพิมพ์ไงอ่ะไม่พิมพ์วะ
มึงเอาจริงเหรอเอ้ยแต่แต่กูเคยเจอนะเว้ยกูเคยกดไปอยู่รอบหนึ่งอะ
ก็ไม่ไม่งั้นเองเองก็ลองคัดลอกชื่อไว้ก่อนแล้วพอจะจบเกมใช่ป่ะ
อ่ะ
พอจบปุ๊บเองก็ enter con control V แล้วเองก็กดส่งเลยก็ได้
Think you can keep up?
Enter
Who am I kidding? You know you can't keep up.
เอ พี เอส drop ว่ะ ทำไมเล่นในนี้ละ เอ พี เอส มัน drop
ไม่รู้อ่ะ ping สามสิบ
เออผมอาจจะแหลกนะเพราะว่าผมเพิ่งรีคอม
อ่า
อาจจะยิงไม่โดนเลยหรืออาจจะยิงไม่ได้เลยตานี้
แต่เอ้ยไอ้มามามา
ปกติปกติมึงเคยยิงโดนด้วยเหรอ
มามึงไปบีมา
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ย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 พูดอย่างงี้
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงไอเจ
เอา
เอองั้นเดี๋ยวกูไปบีก็ได้แต่ต้องมีคนเช็ค
ว่า
mid นะเพราะว่า
ศูนย์เก้าสิบนะ
เอ้ย
มึงก็เทเลนไว้มิดดิก็เทเลนได้ไม่ใช่เหรอ
บอท ก็ระยะมันไม่ถึงไง ระยะมันจะอยู่
ถึงมันมันเห็นตรงนี้เลยนะเว้ย
ระยะกูเนี่ยระยะกูมันอยู่แค่ตรงนี้มันเดินออกไปเล่นบีตรงตรงบีไม่ได้
เทเลนอ่ะ อ๋อ ก็มึงก็ยืนดักประมาณช่วงนี้ดิ
เอ๊ะ
แม่งเอ้ย warp รัวๆเลย อ่าอาจจะบีอาจจะบี
ก็ดู
เอ้ยไม่ละไม่
เอเปล่า
มีเหี้ยอะไร
ละไม่ละไม่ละ
บีอะไรล่ะ
กูโดนขนาดนี้ไอ้เหี้ยแดดผิดทางเลยเมื่อกี้โทษโทษโทษเผื่อแดดไปข้างหน้า กดผิดเมื่อกี้
ไม่ได้วางแท็บไว้ด้วย
มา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 
มันไม่ไม่มีไม่มีมิดแล้วนะเก็บเทเลนมาก่อนก็ได้ทั้งสี่ตัว
เจ็ดแปดวะ
อย่าเอ้ย
ยาวจัง
เข้าเข้าเข้าตรงนั้น
เฮ้ยมัน warp
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ข้างบนมีตัวไหมข้างบนมีตัวไหม
Spike planted.
ไม่ชัวร์
มัน warp อ่ะ
โหกูได้แค่ตัวเดียว
โอ้เฉียดเจ
สวย สวย มากน้อง
Last player standing.
โอ้
ข้างล่างใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนมึงตีใต้ตีน
One enemy remaining.
เออโลแล้วตัวนั้นโลแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วพี่
ประธานประธานมึงเออสวย
เอ
<laughs>
้
ไม่โดนจะ
ย
เฮ้ยแฮช
บ้า
เกือบแล้วไอ้
แฮชแฮชแท็ก
ไม่โดน
เหี้ย
ประธานเจแบกจัด
เกือบแล้วเกือบแล้ว ยิงไม่โดนเลย
เนี่ยประธานเจท็อปแฟกแล้วนะ
Clutch.
ครับ
มึงมึงยิงตีน
Oh, my genius doesn't stop in the lab.
ก็ได้นะช็อตเมื่อกี้
หล่อมากครับโอ้โห
All
โดอะไรมา
โอ้ย
right, I take back what I said about those bots.
เยโดมาเยอะแน่เลย
They're pretty good.
บอทไม่อ่าน
เจเบ
กิโลอ่ะ
And so are you.
มึงเอาเอาไอ้นี่เลยแล้วมาเอาแบบอะไรวะ ของประธานเจแปะแล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่โดนอ่ะ
เอมตีนก็ได้นะท่านประธานคือมาเตี้ยน้อยมึงเอมตีนก็ได้นะไม่ต้องไม่
ไม่ ไม่รู้ไงว่ามันน้อยขนาดไหน
ก็
That's true.
เฮ้ยกลับมาแล้ว เรื่องอะไรเหี้ย
Launching smoke.
Focusing.
Molly.
โอ้โหแม่งเอ้ยลงแล้วลงมาแล้วพี่
น่าจะ
แข็ง
Last player standing.
รีบจังวะ
ลง